สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับน้องลีโอที่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล ทุกคนพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วไปกันเลย สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล มหาวิทยาลัยบูรพา ภายในประกอบไปด้วยส่วนจัดแสดงจำลองระบบนิเวศทางทะเล รวมถึงตู้จัดแสดงสัตว์ทะเล และพันธุ์ปลาทะเลอื่นๆ อีกมากมาย พร้อมทางเลื่อนอุโมงค์ใต้ทะเลยักษ์ ตู้ปลาขนาดใหญ่ที่มีความลึกถึง 13 เมตร และมีความจุน้ำถึง 4,700 ลูกบาศก์เมตรเลย สามารถชมน้องปลาได้แบบ 360 องศากันเลยทีเดียว มีให้ชมหลายโซนมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นท่องสมุทร มหาสมุทร เสียงเรียกจากทะเล ลัดเลาะเลียบหาด แสงแห่งท้องทะเล อัญมณีแห่งมหาสมุทร อัศจรรย์โลกสีคราม สารพันฝูงปลา ฟอสซิลมีชีวิต และอื่นๆอีกมากมาย มาชมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ นอกจากจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เปิดหูเปิดตาให้เด็กๆ ได้ชมโลกใต้ท้องทะเลแล้ว ยังได้เรียนรู้การใช้ชีวิตของสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเล และยังได้รู้จักสัตว์ใต้ท้องทะเลอีกเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็น ปลา ปลาหมึก ปลาดาว ปลิงทะเล ปลาไหล แมงกะพรุน และอื่นๆอีกมากมาย สำหรับกิจกรรมของน้องลีโอในวันนี้ เป็นกิจกรรมที่น้องลีโอชอบมากๆเลยค่ะ ได้ดูปลาตัวเล็กๆ ตัวน้อยๆ รวมไปถึงปลาตัวใหญ่ๆ ที่ชอบมากที่สุดก็เป็นตรงนี้เลยค่ะ บันไดเลื่อนอุโมงค์ปลานั่นเอง มาเที่ยวมาชมกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้น้องลีโอต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย